อะไรหล่นหัวใจหล่น
คนจะลื่น
เหรอ <laughs> ใส่แล้วยัง
หัวเราะ
พร้อมยัง
ไปแล้วพร้อม
จะเล่าให้ฟังพร้อมเมาหรือยัง
หอมแล้วจ้า
ตามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อืม
มาตอนเด็กๆ พ่อกับแม่นะเขาทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นน่ะตาอายุสัก10หรือ11ขวบเนี่ยเห็นจะได้นะ
จ้า อืม
แต่ก็
จ้า
เขาทะเลาะกันน่ะพ่อก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆอ่ะคันใหญ่ๆอ่ะเมื่อสมัยก่อนน่ะ
อืม
ตาไม่แน่ใจว่าคาวาซากิหรือว่าอีอะไรวะซูซูกิ คันใหญ่ๆมีคาร์ด
ซูซูกิ คาวาซากิ
มันก็เป็นไปได้สองยี่ห้อเนี้ยแต่ถามเจ้าตัวเขาก็อัลไซเมอร์ไงเขาก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ตาน่ะจำได้ที่มันมีถังน้ำมันอยู่ระหว่างขา
คาวาซากิ
นะ ตาก็ว่าประมาณนั้นแหละ
อืม
ก็จะขับรถจากในเมืองเนี่ยไปที่หนองยะไซ ไม่แน่ใจนะว่ากี่กิโลแต่
จ้า
ก็ นั่งเป็นชั่วโมงอะ พ่อจะมารับตาตอน เย็นวันศุกร์ แล้วเช้าวันจันทร์นะก็จะมาส่ง
จ้า
ก็สักประมาณ กี่ปีมาแล้วเนี่ย โอ้ไม่มาก30 ปีเอง <laughs> บอกอายุทำไม <laughs> เนี่ย ตาก็นั่งซ้อนกอดเขาไปนั่นแหละ
อืม
ออกจากบ้านเราไปเนี่ยก็6 โมงเย็นแล้ว แล้วสมัยก่อนเมื่อ30 ปีที่แล้วว่ามันหนาว มันหนาวไม่เหมือนสมัยนี้หรอก
อ๋อ
ก็ จะกอดพ่อน่ะไปแล้วสมัยก่อนมันจะไม่มี ถนนน่ะลาดยางแค่ในเมือง
อืม ลูกรัง
นอกเมืองก็เป็นลูกรัง
อืม
แล้ว6 โมงเนี่ยโพเพอย่างเงี้ยก็อย่าหวังว่าจะมีไฟ ไม่มีมีแต่ไฟหน้ารถนี่แหละ อีขาไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่อีขากลับอะเหมือนเราก็ใช้ชีวิตปกติอีตอนเย็นเนี่ยที่เราไปนะมันยังไม่มืด แต่อีตอนเช้าขากลับมาเนี่ยมันต้องออกจากที่นู่นน่ะตั้งแต่ตี 5พ่อก็จะขับรถเนี่ย กลับมาที่สุพรรณเนี่ยในเมืองเนี่ยทุกวัน
อืม
ทุกครั้งเนี่ยตาก็จะกอดพ่ออย่างเงี้ยแล้วมันหนาวอะเนาะ ก็กอด
อืม
ก็คิดว่าตัวเองคงง่วงหรืออะไรสักอย่างอะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยแต่รถมันเร็ว ตาเห็นมี ร่างร่างหนึ่ง ไม่รู้นะ อาจจะตาฝาดก็ได้มันหาคำตอบไม่ได้อะ
อืม
เขานั่งกอดเข่า นั่งกอดเข่าอยู่ตรงดงหญ้าน่ะ ตรง
อ๋อ
หญ้าต้นไม้อะไรเงี้ยที่ มันจะขึ้นไปตามทางถนนแคบๆอ่ะ มันก็จะมีหญ้าข้างๆทางเงี้ยใช่ป่ะเขาก็จะมานั่งกอดเข่าแล้วก็เห็นตูดเขาอะ นั่งหันหลังให้อะแต่ดูออกว่าเป็นผู้หญิงอะเหมือนนั่งกอดเข่าแล้วเราก็เห็นตูดเห็นแผ่นหลังเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่มันก็แค่แวบเดียวไง แต่ตลอดเส้นทางอะตาเห็นประมาณ2 ครั้งอะ แบบเดิม ก็บอกตัวเองว่า คงเพี้ยนหรืออะไรสักอย่าง ตาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
อืมอืม
แต่ทุกครั้งนะ เช้าวันจันทร์เมื่อไหร่ พ่อไปส่งเมื่อไหร่ตี 5เนี่ย ตาจะเจอทุกครั้งเลย ตาก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่ะ จนโตมาเนี่ยแหละแบบ ตอนแรกอะตอนนั้นน่ะมันเป็นดีเทลที่แบบว่า เราไม่ได้คิดไง เราไม่ได้คิดเรายังเด็กอะเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะมันเป็นยังไงว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้แล้วต้องเจอนะ2 รอบคนคนเดียวกันนี่แหละรูปร่างเหมือนกันนั่งกอดเข่าก็จะเห็นแบบร่องตูดคนไม่ใส่เสื้อผ้าน่ะ
อืม
จะเห็นร่องตูดแล้วก็เห็นนั่งกอดเข่าก็คือแผ่นหลังก็จะเปลือยๆอะ เปลือยๆขาวๆแล้วผมอะมันไม่ได้เป็นผมที่ว่าละหลังนะมันเป็นผมที่ไปปกอยู่ตรงเข่าเขาอะ
อืม อืม
แต่มันเห็นทุกครั้งเลยแต่ว่าพ่อเขาก็
อืม
ไม่กี่อาทิตย์เขาก็ดีกับแม่แล้วก็มาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้
อืม
พี่สาคิดว่ามันเป็นอะไร ตาฟาดไหมหรือว่ายังไง แต่มันจำได้อะมันจำได้ว่ามันเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็
สิ่งลึกลับ
แต่ตาหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้นะแล้วก็ไม่เคยถามใครด้วยเพราะคิดว่าตัวเองอะคงง่วงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนหัวค่ำอะ เหมือนตอนที่เราขับรถจากสุพรรณไปที่นู่นอะ เราก็ไม่เจอไงเส้นทางเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ขากลับอะ
อืม อืม
มันนันเจอทุกครั้งเลยตาก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่ะ
อ๋อ
ไหนๆก็เกริ่นเรื่องผีในวัยเด็กมาแหละ เดี๋ยวตาจะเล่าเรื่องเมื่อคืนนี้ ตา เวลา เราชอบฟังหรือชอบดูรายการอะไรมากๆอ่ะ
อืม
YouTube อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเสนอช่องอื่นอ่ะที่มันเป็นเรื่องราวแบบเดียวกันอ่ะมาให้เราดู ใช่ไหม แล้วเมื่อคืนเนี้ยตาก็ ไปเจอรายการสดรายการนึง
อืม
ชื่อ อะไรเลี้ยวไปหลอนวะ พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน
อ๋
คนที่ดำเนินรายการนะชื่อเนตร
อ อืม
นะ
อืม
แต่ก็ฟังผู้หญิงคนหนึ่งเล่าเรื่องชื่อคุณน้ำผึ้งอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ แต่ว่ามันก็เป็นห่างๆแล้วตาก็เลยไม่ได้ฟังแต่ไปฟังเรื่องที่ว่า
อืม
คุณเนตรเนี่ยมาเล่าแทนคุณยอด อยากฟังไหม
อยากฟัง
มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยอะคือแบบว่าไม่กล้าหลับอะอยากฟังต่อให้จบอะว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง
อืม อืมอืม
อันนี้เล่าคร่าวๆนะเพราะว่าก็ไม่ได้จำดีเทลขนาดนั้นนะ ก็คือคุณยอดเนี่ยเขาเป็น
อืมอืม
เขาเรียกอะไรคนขับรถขยะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาอยู่ในปริมณฑล ทีแรกน่ะ คุณเนตรน่ะเขาก็ขอให้คุณยอดเนี่ยโทรเข้ามาในรายการว่ามาเล่าให้ทุกคนฟังแต่เขาบอกว่าผมไม่เก่งเรื่องสื่อสารแต่ผมจะเล่าให้คุณเนตรน่ะช่วยไปถ่ายทอดให้ผมหน่อย เผอิญว่าคนที่มาเล่าในคืนนี้เหมือนเขาจะต้องดิวไว้แล้วว่าจะมีใครเข้ามาเล่าในรายการนี้บ้างชื่ออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผอิญ
อืมอืม
คุณคนเนี้ยเขาป่วยพอดีเขาบอกเขาไม่ไหว คุณเนตรเขาก็เลยยกเรื่องของคุณยอดเนี่ยมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามีวันหนึ่ง
อืม
คุณยอดน่ะขับรถ ขยะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่ขับรถตลอดนะ เขาจะสลับกันกับเพื่อนอีก 2-3 คนน่ะคือสลับกันน่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะต้องมีคนลงไปยกใช่ไหมแล้ว วันนั้นน่ะมันเป็นเวรที่เขาอ่ะจะต้องเป็นคนขับ
อืม
เขาก็ไปจอดรถ ที่ที่หนึ่งเขาบอกไว้ก่อนนะว่าการเก็บขยะนะมันเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง
อืม อืมอืม
รถมันก็จะไม่ติดมากใช่ไหม ก็ประมาณนั้นเพราะเขาอยู่ในปริมณฑลน่ะเขาก็ เล่าให้ฟังว่าเขาไปจอดรถตรงเนี้ยแล้วก็รอให้เพื่อนๆอีก2คนน่ะ ลงไป ขนขยะขึ้นมา แล้วเขาก็ไปเห็นมองไปข้างๆอ่ะเห็นเป็น
อืม
เด็กผู้หญิง อายุไม่ถึง10 ขวบ
อืม
นั่งกอดเข่าอยู่บนกองดินนั้นน่ะ
อืม อืม
ทำไมเด็กคนนี้มานั่งอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แกก็เหมือนจะลงไปดูตาไม่แน่ใจนะว่าแกลงไปคุยวันไหน
อืมอืม
น่าจะครั้งแรกก็ไม่ได้พูดอะไรจนครบรอบวันที่2อ่ะก็ยังเห็นเด็กคนนี้ในชุดเดิม ครบรอบที่แกต้องขับรถนะ
อืม
เป็นวันที่ 2แกก็เห็นเด็กคนนี้มานั่งอยู่ท่าเดิมเลยมานั่งกอดเข่าอะไรเงี้ย
อืม
แกก็เลยลงไปถามไอ้หนูเอ็งเป็นยังไงทำไมลงมานั่งอย่างนี้
อืม
เขาก็เห็นนะว่าเด็กคนนี้ นั่งร้องไห้ แล้วก็พูดว่าพ่อตีหนู
อืมอืม
แกก็นึกว่า สงสัยเด็กคนนี้คงทะเลาะกับพ่อแล้วพ่อไม่ให้เข้าบ้านหรือว่าหนีมาหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย แต่แกน่ะไปสังเกตเห็นว่าขาของเด็กอ่ะมีรอยตีจริงๆมีรอยโดนตีมีรอยเลือดน่ะ
อืม
แบบเป็นเลือดแห้งๆกลางๆอะไรเงี้ยแกก็นึกสงสารนะเนาะว่าทำไมพ่อตีอะไรเงี้ย
อืม
แต่สิ่งที่แกไม่คาดคิดน่ะคือเด็กคนนั้นน่ะพูดว่า
อืมอืม
พ่อฆ่าหนู
อืม
พ่อฆ่าหนู
อืมอืม
แกก็
เป็นไปได้
เฮ้ยจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถ้าพ่อฆ่าหนูเนี่ย กูก็ต้องเห็นผีดิ นั่นอันนี้ก็หนูคิดเองนะหนูไม่แน่ใจว่าเขาพูดหรือเปล่านะแต่เราก็แบบเฮ้ย
อืมอืม อืมอืม
มันจริงเหรอวะแล้วเขาบอกว่าเห็นเหมือนคนอะ เหมือนคนทุกอย่างทุกประการเลยอะไรเงี้ยบอกว่า มีอะไรให้ลุงช่วยไหมล่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวลุงพาไปส่งบ้านไหม
อืมอืม
ทีเนี้ยไอ้เพื่อน2คนที่ยกขยะอยู่อะ ก็บอกว่า คุยกับใคร แกไปยืนทำอะไรตรงนั้นไม่ได้ถามว่าคุยกับใครบอกมายืนทำอะไรตรงนั้นก็คุยอยู่กับเด็กนี่ไง พอพูดว่าคุยกับเด็กหันไปมองคือเด็กคนนี้ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
แกก็งงอ้าว แล้วไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แกก็ สงสารแหละแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจก็ขับรถไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่แกก็เจอนะขับรถมาอีกก็มาเจออีก แกไปเก็บขยะแกก็ถามหนูมานั่งตรงนี้อีกแล้ว
อ๋อ
มันเป็นยังไงมีอะไรให้ลุงช่วยไหม เด็กคนนี้ก็พูดเหมือนเดิมพ่อฆ่าหนู แล้วแกก็เห็นเลือดน่ะรอยเลือดใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลย
อืมอืม
แกก็ เหมือนแบบมันมีอะไรวะอะไรเงี้ย แกก็เลย อ่ะเอางี้ บ้านอยู่ไหนบอกลุงเดี๋ยวลุงไปส่งก็พาขึ้นนั่งรถข้างหน้านะ
อืม
เพื่อนๆก็ยกขยะไปตัวเองก็พาเด็กคนนี้มานั่งไปเดี๋ยวลุงพาไปคุยที่บ้าน ให้พ่อเขาดีกับเราหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวลุงพาไปส่ง ก็ให้เด็กคนนี้ขึ้นมาบนรถ
อืม
แล้วก็ ขับไป ในระหว่างขับเนี่ยก็มองไปโอ้โหมีแต่รอยเลือดรอยตีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยที่ตัวที่เนื้อตัวเด็กคนนี้ก็สงสารนะ แล้วไปยังไงก็ไม่รู้เหมือนว่าหายไปอะเด็กคนนี้อยู่ดีๆก็หายไป แกก็ชักจะเอะใจแล้วตั้งหงิดใจ วันนั้นนะแกไม่นอนเลยนะ
อืมอืม
แกขับรถไปอะ คือปกติแล้วแกจะต้องกลับมานอนตอนเช้าใช่ไหมล่ะ วันนั้นนะแกไม่นอนเลยนะแกขับรถไปตรงกองดินตรงนั้นน่ะที่วางขยะ
อ๋อ
จนไปเจอยายคนหนึ่งแกโผล่มา แกก็ถามไอ้หนุ่มเอ็งมาทำอะไรตรงนี้ คนที่ชื่อยอดเนี่ยเขาก็บอกว่า ผม ขอโทษนะครับผมไม่ได้คิดจะมาอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านป้าคนเนี้ยเขาก็อยู่ตรงเนี้ยพอดี ทีเนี้ยแกมายืนลับๆล่อๆน่ะก็กลัวเขาจะหาว่าเราคิดไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าผมอะมาเก็บขยะทุกวันแหละตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยแล้วผมอะเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อ๋อ อืม
มายืนอยู่ตรงเนี้ยประจำเลย เขาบอกว่าถูกพ่อตีผมก็เลยจะมาดูว่าเด็กคนนี้เป็นยังไง
อ๋อ
เขาก็บอก ป้าคนนี้ก็บอกลักษณะ บอกลักษณะยังไงล่ะ ก็เล่าให้ฟัง ไม่คุ้นว่ะ ลองเข้าไปถามในซอยสิอะไรเงี้ยแกก็เดินเข้าไป
อืมอืม
ก็ไปเจอ บ้านหนึ่ง แกก็ลองถามมันนะลองถาม
อืม
ก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านก็เลยถามบอกว่า
อืม
ที่เนี่ยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไหมอายุประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่งตัวประมาณนี้อายุประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ตกใจมากเลยแล้วก็รีบเข้าไปในบ้าน
อืม
แต่ยอดเนี่ยก็แบบอ้าวอะไรวะเขาทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
อืม
ลองเดินเข้าไป แอบฟังว่าเขาพูดอะไร ก็ได้ยินผู้หญิงคนนั้นน่ะพูดกับน่าจะเป็นสามีเขาเพราะว่าได้ยินเสียงเป็นผู้ชายเขาบอกว่าพี่มีตำรวจมาเนี่ยเขามาถามเนี่ยต้องโดนตำรวจจับแน่เลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าตื่นเต้นอะ อีตานี่ก็อะไรวะ
อืม
พักเดียวไอ้ผู้ชายก็ ออกมาโวยวาย พี่คุณเป็นใครเป็นตำรวจเหรออะไรเงี้ยมาโวยวายใส่เขาเขาก็ไม่แน่ใจว่า
อืมอืม
มันเกิดอะไร เปล่าผมไม่ได้เป็นตำรวจผมแค่มาถามหาเด็กผู้หญิงคนนึงเห็นมานั่งร้องไห้ ผมก็เลยมาถาม
อืม
ไม่มีเด็กอะไรที่ไหนไม่มีทั้งนั้น
อืม
ไอ้สองคนผัวเมียนี่ก็ปิดประตูบ้านแต่ก็ได้ยินเสียงโคมคามโคมคามนะแทนที่เขาจะกลับบ้านนะแต่ยอดนะเขาก็ไม่ได้กลับนะ
อืม อืม
เขาก็
อืม
ดักซุ่มอยู่ตรงนั้นแหละ สักพักก็เห็นสองคนผัวเมียเนี่ยถือกระเป๋าอะออกมา แบบเหมือนเก็บของอะเก็บของมาคนละ
อืม อืม
2-3 กระเป๋าอะถือหิ้วออกมา วิ่งสวนกับ คุณยอดเนี่ยออกไปเลยแบบ
อืมอืม
คุณยอดก็ อ้าวจะไปไหนล่ะไม่พูดไม่จาไปเลยแล้วในระหว่างที่โวยวายเนี่ยคนข้างบ้านก็ออกมาดู
อืม
เขาก็บอกคุณมีเรื่องอะไร ผมแค่มาถามหาเด็กผู้หญิงคนนึงเพราะผมเห็นแกไปนั่งร้องไห้อยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุใดมันมีอะไรทำไมอยู่ดีๆมานั่งร้องไห้ตรงนี้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาถูกพ่อตี ในระหว่างที่ 3-4 คนนั้นอะมายืนคุยกับเขาอะ เขาก็บอกต้องเป็นไอ้แนนแน่เลย เขาก็บอกว่าไอ้แนนคือใครก็เป็นลูกสาวของยายคนนี้แหละของคนนี้แหละที่ขนของออกไปเมื่อกี้เนี้ยแต่ผู้ชายคนนั้นนะเขาเป็นพ่อเลี้ยงนะ บอกหรอครับ เขาก็เข้าไปดูในบ้านกันนึกยังไงกันก็ไม่รู้เข้าไปดูในบ้าน เพราะว่าบ้านมันไม่ปิด ประตูอะเหมือนไปแบบรีบๆอะ
อืม
ทีนี้พอเข้าไปดูบ้านนะมันเละเทะหมดเลยพี่
อืม อืม
คุณยอดเนี่ยเขาเข้าไปดูด้วยแล้วเขาก็ไปเห็นรูป เนี่ยเด็กคนนี้แหละเด็กคนนี้แหละ ที่ผมเห็นน่ะ
อืม
ไปนั่งกอดเข่าร้องไห้อ่ะผมมาเก็บขยะผมเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้แล้วมันต้องเกิดอะไรขึ้นกับไอ้แนนแน่ๆเลยผัวเมียคู่นี้มันชอบตีกัน
อืม
แล้วพวกเรานะไม่เห็นไอ้แนนมาหลายวันแล้วเราไม่อยากไปยุ่งเรื่องผัวเมียเขาก็พูดอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม
แล้วในความเป็น คนข้างบ้านกันนะเนาะเคยเห็นเด็กคนนี้เขาก็รู้ไงว่าไม่เห็นมาหลายวัน
อืม
เห็นแต่สองคนผัวเมียเนี้ยอยู่
อืม
ป้าคนนั้นนะเขาเข้าไปดูในบ้าน เขาไปเห็นในครัวนะมันมีรอยเลือดทีนี้พอเดินตามเขาไปดูนะป้าคนนั้นก็โวยวายบอก ไม่ได้แล้วมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยมันมีรอยเลือดแล้วมันมีกลิ่นคาวแบบแรงมากอ่ะ
อืมอืม
เขาก็เลย ต้องแจ้งตำรวจกัน
อืม
ว่ามันต้องมีอะไรแน่อะไรเงี้ยตำรวจก็มาอะไรเงี้ยนะ แต่ทีนี้มันจะแจ้งความยังไงล่ะมันไม่เจอศพ มันไม่มีอะไรมันมีแต่รอยเลือดน่ะ
อืม อืม
หนูก็ไม่แน่ใจนะว่าคุณยอดเนี่ยเขาก็กลับไป แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า เด็กคนนั้นก็ยังมาร้องไห้ในฝันหรือไงนี่แหละมาร้องไห้ว่า
อืม
พ่อฆ่าหนูพ่อฆ่าหนูอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็ด้วยความแบบอยากรู้อ่ะ เขาอยากรู้อ่ะเขาก็ต้องหาศพ ต้องหาศพให้เจอคือถ้าเกิดตายนะ
อืม
ก็ต้องรู้ว่าตายยังไง เนี่ยตอนที่เรียกตำรวจมาตำรวจเขาก็ต้องสงสัยใช่ป่ะว่าคุณรู้ได้ยังไงว่ามีเหตุบ้านนี้บ้านนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วจะไปพูดได้ไงว่าตัวเองเจอผีอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้ว คืนนั้นนะเหมือนกับว่าหนูไม่แน่ใจนะว่าเขาฝันหรือว่ายังไง หนูก็เห็น
อืม
คุณยอดเนี่ยเขาก็เล่าว่า เด็กที่ชื่อแนนคนนี้มายืนที่กองดินตรงนั้นอีกแล้ว แล้วก็
อืม
พ่อฆ่าหนู หนูอยู่ตรงนี้
อืม อื
กระตาเลยอ๋อแก ไปเก็บขยะนี่แหละแล้วแกเห็นว่าเด็กคนนี้ ค่อยๆหายเข้าไปในกองดินนั้นน่ะ หายลงไปเลยอะ แกก็ไม่ไหวแล้วเพื่อนก็มาเรียกเฮ้ยแกเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแกเป็นอะไร ทำไมอยู่ดีๆมายืนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยบอก ขอลางานได้ไหมวันนี้ยังไงก็ต้องรู้ให้ได้ ไปกันก่อนได้ไหมเพื่อนก็บอกโอ้แปลกเว้ย เออเองอยากลาก็ลาเพื่อนก็ไปทำงานกันต่อ ตัวเขาว่ามีไฟฉายก็คือจากโทรศัพท์มือถือ เขาก็เลยไปส่องอีตรงกองดินนั้นน่ะ จนไปเจอนิ้วก้อยอะพี่นิ้วก้อยแห้งๆอะ ซึ่งมันไม่มีแบบเนื้อหนังแล้วอะเป็นนิ้วก้อยของเด็ก คนนั้นแหละ เขาคิดว่าต้องใช่ เขาก็เลยโทร191โทร191มาแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่มันหาคำตอบให้ตำรวจเขาไม่ได้ไงว่า เขาไปเจอได้ยังไง เขาก็พูดไปนั่นแหละว่าเขามาเก็บขยะตรงนี้ทุกวันแล้วเขาเหมือนแบบอุปโลกไปว่าได้กลิ่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละก็เลยเดินมาดู แล้วก็เลยอะไรอย่างเงี้ยตำรวจเขาก็เลยเอาศพน้องขึ้นมา ก็ ในระหว่างที่เอาศพขึ้นมาเนี่ยเขาก็เห็นเขาก็ยืนดูนะเขาก็รู้สึกว่าเหมือนน้องแนนอะยิ้มให้เขา ทั้งที่พี่ก็รู้มาหลายวันแล้วมันก็ต้องเน่าต้องเปื่อยใช่ป่ะ แต่เขากลับรู้สึกเหมือน ศพเด็กคนนั้นอะยิ้มให้ เขาก็ โอเคลุงช่วยได้เท่านี้นะหนูก็ไปตามต่อเอาหนูอยากให้ใครได้รับกรรมหนูก็ไปตามต่อเอาเลย ทีนี้มันไม่จบแค่นั้น เด็กคนนี้ก็มาร้องไห้อีกในฝัน บอกพ่อฆ่าหนู แต่ตำรวจนะหาไม่เจอไงว่าสองคน แม่กับพ่อเนี่ยหนีไปอยู่ที่ไหน เขาก็พยายามตามหา แต่ก็ยังหาไม่เจอ เด็กคนนี้ก็มายืนร้องไห้แล้วก็ทำให้ดูให้เห็นภาพ บ้านลักษณะอย่างนี้มีน้ำคำมีอะไรอย่างเงี้ย แต่คนนั้นเขาก็สะดุ้งพรวดตื่นขึ้นมาจำสถานที่ได้หมด จำได้ แต่จะไปหาที่ไหน ในระหว่างที่ ขับรถไปเนี่ย พอตื่นขึ้นมาก็ จับรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปเนี่ย ก็มีเสียงกระซิบ เป็นเสียงของเด็กคนนั้นแหละเขาบอกว่าเขาจำได้ บอกว่า37
อืม
หนูไม่แน่ใจว่าเป็นซอยหรืออะไรนะเขาก็ไปที่นั่นแล้วก็ไปเจอบ้านหลังเนี้ยจริงๆที่ว่าเป็นน้ำคำเป็นบ้านลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
แล้วก็ไปเงี่ยหูฟังแล้วก็ไปเจอได้ยินเสียงสองคนผัวเมียเนี้ยจริงๆ
อืม
คราวนี้เขาก็เลย โทรไป191ตำรวจก็รับสายเขาก็แจ้งเหตุเลยบอกว่าสองคนผัวเมียเนี่ยมากบดานอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะบอกตำรวจ
อืมอืม
ตำรวจก็มาจับ เขาก็จับแยกสอบอะแยกสอบสวน
อืม
เมียเขาก็เลยสารภาพแต่สามีเขาอะไม่ยอมสารภาพ
อืม
เขาบอกว่าสามีเขาว่าเป็นคนอารมณ์ร้าย
อ๋อ อืม
เขาตีแม่ ก็ตีตัวเองนั่นแหละแล้ว
อืม
ลูกอะก็เอาตัวมาบังอะ เอาตัวอย่าตีแม่หนูอย่าตีแม่หนูก็เลยตีโดนตัวเองแต่ทีนี้ว่ามันพลาดไงเพราะเขาไม่ได้ใช้แค่มือตีเขาใช้เข็มขัดมั่งไม้มั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันพลาดโดนหัวเด็กไง
อืม อืม
น็อกไปเลยอะ ทีนี้พอน็อกแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง อุ้มไปในครัว คิดแต่ว่าจะทำลายศพ
อืม
ในขณะที่เมียเนี่ยหยิบโทรศัพท์จะโทรหา รถพยาบาลหรืออะไรก็ได้มาช่วยลูก แต่สามีเขาอะก็พูดบอกว่า
อืม
ถ้ามึงแจ้งตำรวจกูก็จะฆ่ามึงด้วยอีกคน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมียเขาก็เลยไม่กล้าไงไม่กล้าเพราะกลัวโดนฆ่าอะไรเงี้ยก็เลยต้องไป
อ๋อ อืม
ต
อืม
้องยอมตกระกำกับสามี ก็ผลสุดท้ายก็คือเลือดมันก็ไหลไม่หยุดนะเด็กอ่ะ
อืม อืมอืม
เขาก็เลยต้อง เอาไปขุดดินตรงนั้นแหละ ข้างถังขยะตรงนั้นอ่ะ
อืม
ขุดดินแล้วก็ ฝังไว้ นั่นแหละเป็นสาเหตุให้คุณยอดเนี่ยมาเจอเขา
อืม
มาเจอเด็กคนนี้
อ๋อ อืม
แต่สามีนะไม่ยอมรับสารภาพหรอกแต่แม่เขาอะยอมรับสารภาพ แล้วก็
อืม
เหมือนว่าจะโดนทั้งคู่นะ
อ๋อ
ก็ร่วมอะ แม่เขาโดนก็ร่วมอะร่วมกระทำ
อืม
อะไรกระสบอะไรอย่างเงี้ยอำพรางอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม
แต่สามีก็โดนเต็มๆไปเพราะว่าตั้งใจฆ่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็เรื่องก็ประมาณนี้แต่เขาก็ยิ้มนะเขาก็มาหา คุณยอดเนี่ยอีกทีนึง มายิ้มอะ ในตอนที่เล่านะหนูก็มีความรู้สึกแบบสงสารนะเนาะ
อืม
สงสาร
อ๋อ
แล้วก็
อืมใช่ใช่
คุณเนตรนะคนที่เล่าอ่ะเขาก็ยังน้ำตาซึมๆเขาแบบ สงสารเด็กอ่ะ
อืม
เขาว่ามันเป็นหนูว่าเหมือนเห็นข่าวประมาณเนี้ยมาแล้ว
อ๋อ อืม
ที่ว่าไปเจอศพเด็กอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันยังไง
อืม อืม
พูดถึงเมื่อคืนหนูก็ไม่ได้สวดมนต์ให้เด็กคนนั้นน่าสงสารอะแบบ
อืม
ต้องมาตายด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วคนสมัยนี้ทำไม
อืม
ถึงได้ใจร้อนกันจัง เอะอะก็ฆ่าเดี๋ยวก็ยิงกันเดี๋ยวก็อะไรกัน
อืม อากาศมันร้อน
ห่วยละ เหรอ เกี่ยวไหม เอาก็ไหนว่าเข้าหน้าหนาวแล้วไง
หนาวอะไรร้อน
หนาวอะไรไม่รู้เหงื่อแตกทั้งวันเลย เรื่องนี้ก็ประมาณนี้แหละเล่าสู่กันฟัง
จ้า
ไม่มีเรื่องเล่ามั้งเหรอ
ไม่จ้ะ
<laughs> ล่ะ